อ่ะ
กู
ก็มี
ใคร
มี
อันแรก
ชื่อเป็นเจนวิทหมดเลยดูไม่ออกว่าใครเป็นใคร
เออ
ไล่ทีละคนดิ
จิ
อันแรกอ่ะ
ใครคืออสุจิ
อันแรกคือของกู อ่ะ อันที่สองเจนวิทโนหนึ่งนี่ใคร
อาร์มอาร์ม
กูของกู
ไอ้อาร์มใช่ไหมทีเนี้ยพี่ Jenwit_Ku ที่ใครวะ
ผมเองผมเอง
ปั้นปั้นปั้นเหรอ
บ้าบ้าบอที่ใคร
บ้าบ้าบอ
กูกู
อ่ากุยดาวินชีใคร
ดาวินชีกู
อ๋อหมายแล้วก็อันสุดท้ายเป็นในโชว์ใช่ไหม
อสุจิ
เราจะเริ่มจากหมวดปกติก่อนนะ
อ่า
อ่ะ กดเริ่ม
มันวาดไงวะ
เอาละอ๋อ
อะไรอ่ะ
เขียนประโยชน์ที่เราต้องการให้เขาจะวาดอ่า
อะไรอ่ะ เป็นประโยค
เอาประโยคไม่ยาว
อ๋อ
โอเคไหมเอาไม่ยาว
เป็นประโยคอ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องมีคอนเซปต์ดิว่าจะเอาเอาเอาอะไรเอา
อะไรก็ได้แล้วแต่
ไม่เรา
เอาอะไรก็ได้เอา
เลยเอา
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ก่อน
เออ
กูเอาที่มันเริ่มมาให้เนี่ยแหละ ง่ายดี <laughs> เรามาดูกันดีกว่าว่าฉิบหายวาดรูปจะเป็นยังไงนะ
เอารูปอะไรดีวะ
แล้วแต่เลย แต่เรามาฉิบหายวาดรูปกันดีกว่า
เขียนประโยคอย่างนั้นเหรอ
อ่า ปั้นใช้แพดคนเดียวใช่ไหมหรือมาใช้ด้วย
กูกูใช้ด้วย
โอเค ใช้แพดสองคน อาจจะยากกว่า อาจจะง่ายกว่าก็ได้ อันนี้ไม่รู้นะ
เฮ้ยอันนี้คือหมดเวลาแล้วเหรอ
ใช่ มันมีเวลามันมีเวลาอยู่บนขวากำลังหมุนอยู่เห็นปะ
เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เขียนมั่วๆไปเลยแล้วกัน
อืม อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยของใคร
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไม่อ่านไม่อ่าน
แล้วกูจะวาดไงดีเนี่ย
ไม่อ่านนะเราไม่อ่าน เราไม่อ่านชื่อหัวข้อนะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวยางลบอยู่ไหนยางลบอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยว่ายังไงวะไอ้สัตว์เออ
เชื่อว่าไงวะ
ว่ายังไงวะ What the fuck อันนี้ใครคิด
ไอ้สัตว์เอ้ย
วาดไม่เป็นว่ะ
ไอ้เหี้ยกู
กูจะวาดขายังไงดีวะไอ้เหี้ย
กูว่ายังไงวะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยใคร
อ่ะ กู กูไม่ได้กดส่งไปเมื่อกี้
คิด ใครคิดหัวข้อส้นตีนที่มา
เอ้ย
ไอ้เชี่ยมันไอ้ที่กูไปก้างปลาแล้วสัตว์
แล้วเป็นเมาส์อ่ะแม่งโคตรยาก
เออเมาส์ปากกากูเดี้ยงอ่ะไอ้เหี้ย
เออเราต้องแบบนี้
จะมีใครดูออกวะ
เออ นั่นดิ
ต้องใช้สีช่วยวะ
ดูไม่ออก
และคือแบบศิลปะศิลปะเกรดห้าไอ้เหี้ย
ดูไม่ออก
นี่ใครมันคิดโจทย์แรกวะไอ้เหี้ยเอ้ย
นั่นแหละ
อีสัส
มาไอ้เหี้ย
มึงเล่นอะไรกันอ่ะ
ไกลติกโฟนเอ้ยไกติกว่ามันอ่านไกติกไกติกกูว่าชอบมันอ่านไกติกใช่ไหมสรุป
กาติก กากาติก
สียังไงวะสีอย่างนี้เหรอวะจำไม่ได้
Steam เหรอ Steam หรืออะไรอ่ะเดวิด
อ่าเกมใน Google หมี กูเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
โอป่ะ
บอกเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
รู้แล้ว
อ่ะ
เหี้ยเอ้ย
ดูไม่ออกเลย
What the fuck หืม
อะไรครับเนี่ยโอ
เหมือนว่า
ใครมัน้คิดโจทย์ครับเนี่ย
ย
อะไรนะหมี
เหมือนอาก้าโอ
แล้ววาดอ่ะเสร็จก็เสร็จอ่ะ
เออเป็นตระกูล
ใครคอนใครคอน
มึงเห็นลิงก์ที่กูส่งเดี๋ยวเอาแชทไม่หลับก็ตามมันสิ ใครไม่กดอ่ะ ใครกดเสร็จสิ้นด้วยครับ
เฮ้ย
เสร็จ
เสร็จแล้วอ่ะ
กูยังไม่เสร็จเลย
สิ้นแล้วเสร็จสิ้นแล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ยังกูเกลียดหัวข้อนี้มาก
แบบ โคตรมั่วของกูอะ
ลิงก์ส่งลิงก์มาเลยดิ
ใครมันคิดรูปนี้
พี่กระดูกวาดวาด
ส่งลิงก์ไป
เนี่ยแล้วจะวาด
ได้เลย
แล้วนี่ตอนนี้เล่นอยู่
ให้มันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
เออก็ส่งลิงก์มาเล่นด้วย
อย่าเพิ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ส่งไปอยู่ช่องแชทนี่ตอนนี้เล่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นเสร็จเดี๋ยวส่งให้
หมดเวลาแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรที่อะไรอะไรวะเนี่ย
หมดเวลาแล้วคนคนช่วยเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
อ่านปะวะ
ชิบหายวาดรูปที่แท้จริงไงสัส
หมดเวลาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
What the fuck อะไรอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยใครวาดอะไร วะ
What the fuck
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้
อะไรอ่ะ
อันนี้กูรู้ไอ้สัส
อะไรวะ
อะไรวะ
อ่ะกูได้ละ
อ่าอันเนี้ยอ่า
What the fuck
กูไม่รู้ว่ากู
What the fuck เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูตอบอะไรไปไม่รู้เรื่อง
อ่าไอ้สัตว์
ที
ไอสัตว์ศิลปะเกรดห้ากันทุกคนในเฮียดูทรงแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วกูจะวาดอะไรเนี่ยโอ้
ใครวะ
อันนี้คือใคร
ใครคิดอะวะ
ใครวะ What the fuck
มา fucking god damn it
อันนี้คือใครกูไม่รู้จัก
What the fuck is that boy
who who
กูไม่ รู้จัก
who bro who
กูไม่รู้จัก
ไอเชี่ยกูต้องวาดก้างปลาใช่ไหมเนี่ยกูกูวาดไม่เก่งไงเฮียประเด็นน่ะ
who ผู้คิดโจทย์นี้ขึ้นมามึงสารภาพบาปมา สารภาพบาปมาเดี๋ยวนี้ จ้ะ แม่งเอ้ยใครคิดโจทย์วะ
เอ้ย
คนนี้คือใคร
กูก็อยาก กูก็อยากรู้เหมือนกันไอ้เหี้ยใครคิดโจทย์
คือเราต้องวาดทุกรูปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เฮ้ย
วนอะมันวาดวนอะ
Won't admit to me, they don't want a victory.
เอ้ยเสร็จละ ไอ้เหี้ยศิลปะเกรดสี่ไอ้สัสอันนี้เกรดน่าจะเกรดสิบมาด้วยดูทรง
อ่า
อย่างเหี้ยเล
กูเสร็จแล้ว
ย
กูยังไม่เสร็จเลยใจเย็นๆเพื่อน
ส่งลิงก์มา
โอ้ กูบอกกูเล่นอยู่บีมึงเอาลิงก์ที่กูส่งไปให้สิกูส่งในห้องแชทนะมึงไม่เห็นหรอ
กูทำงานอยู่เมื่อกี้ยังไม่ได้ดู
ดูสิ
อยู่ใน แชทอะห้อง
อยากกู อยู่ห้องแชทอะเออ ไอ้เชี่ยอาเราแช่ชิบหายการวาดรูปจริงๆว่ะ <laughs> ก็เนี่ย
ใช่เหี้ยสุดๆเลยตอนนี้
เออเหี้ยมาก
เวลาก็เสือกบีบบังคับอีกโอ้ตาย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 
โอ้ยโหมดนี้ถือว่าโหมดง่ายนะมึงต้องดูโหมดไอ้วาดรูปเหมือนอะแม่งเหี้ยกว่านี้อีกเลยเวลาก็โคตรบีบแบบคนท้ายๆอะ ไอ้
เดี๋ยวฉุกเฉินนะ
อ่า
เออ what the fuck guys
วาดยังไงวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
กูจะวาดยังไงวะ
เฮ้ยเครียด
เอ้ย
เฮียดูรูปของแต่ละคนนี่แม่งน่าจะมีด่ากันอะ กูวาดได้เก่งอะวาดได้แค่นี้อะขอโทษ
ไอแพด ไอแพดก็วาดยากที่หายเลยสัส
ใช่เหรอ
ก็บอกแล้วว่าใน
เออ
เส้นมันเละๆอ่ะ
แพดวาดยาก
ไม่มันแบบ
มันไม่เหมือนวาดในคอม
มัน คือคำอะแล้วต้องเอามาวาดอะมันยากเว้ยเหี้ย
เอากำไอ้สักกูก็ต้องหมายถึงไม่ว่าแล้ววาดวาดรูปวาดยากไหมสรุป
วาดไม่ยากวาดไม่ยากวาดง่ายเพราะ
หรือว่าวาดง่าย
เหมือนว่าในโปรคีเออะ
อ๋อ <laughs> เห็นรูปตัวเองแล้วกูอยากจะเป็นบ้าตายไอ้เฮ้ยเอ
ยัง้วาดไม่เสร็จเลยเพื่อนเอ้ยโอ้โห
ย
เนี่ยโอ้โห
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
มันคืออะไร
วาดไม่เสร็จเลย
พระ
มันคือ
พระพระอะไรวะ
มันคืออะไร
ห้ามพูดห้ามพูด
ชัวร์อันนี้ชัวร์แน่นอนทุกคนเชื่อผมชัวร์แน่นอน
ชัวร์นี่ชัวร์ชัวร์มาก
คือ มันคืออะไรวะ
ชัวร์มาก
ชัวร์มากต้องใช้คำนี้แน่นอนเว้ยเชื่อผมเชื่อผม
กูวาดอะ
เหี้ยแต่ใครแม่งวาดวะ
เฮ้ยกดผิดไอ้เหี้ยยังเขียนไม่เสร็จเลย
มันแก้ไขได้มันแก้ไขได้ อุ้ยเฮียเวลาโคตรบีบเลย
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
สามสอง
ไม่ทันโอ้โหไม่ทัน
หนึ่ง
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยข้อเมื่อกี้เลยนี่หว่า
ใครพิมพ์มาแล้วพิมพ์ไม่ครบวะ
ไม่ ไอ้ไม้ปะวะ
เฮ้ยกูพิมพ์ครบอันอันนี้มันเป็นคำที่ไอ้นี่คำที่
ไอ้
ไอ้เชี่ยมันมันวาดยังไงวะไอ้อันเนี้ยน่ะ
ผมพิมพ์ไม่จบเวลาหมดก่อน
โอ้โหป้านเลย
<laughs> เจอแล้วดิ มันวาดยังไงวะไอ้ตัวนี้เนี่ย
แล้วมึงต้องการสื่ออะไรกูเห็น
ผมพูดไม่ได้
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
อ๋อ
สีเหลืองอยู่ไหนเอ่ยเปลี่ยนสีได้ใช่ปะวะ
เออ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ มึงทำแบบนี้เขาจะรู้เรื่องกันเปล่าวะเนี่ย
อย่างนี้พวกมึงจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย
<laughs> ปัญหาใหญ่ระดับโลกกันแล้วจะรู้เรื่องเปล่าวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
คือรูปมันเฟี้ยวอ่ะผมไม่รู้ไงผมจะอธิบายยังไง
ไอสัตว์พูดไม่ถูกว่ะไอ้เหี้ยมันว่าไม่ได้ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะเนี่ย
กูช่างแม่งแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs>
วาดให้เดานะไอสัตว์ไม่ใช่วาดแล้วบอกไอ้เหี้ย
อันนี้ตั้งใจวาดมากเลย
เอ้ยใกล้จบยังวะหกทับหกกันนี่อันรูปสุดท้ายนี่
ยัง
<laughs> เรามาดูกันดีกว่าชิบหายว่ารูปจะเป็นยังไง <laughs> เฮียแม่งหาจริงไอสัตว์เจ็ดแมม
เฮ้ยอันนี้กูวาดวาดรู้เรื่องนะเนี่ยกูอะเป็นคนที่วาดรู้เรื่องสุดแล้วดูทรงอะ
ไอเฮียมันมีคนเสนอเกมไอปิโก้ปาร์คมา กูจัดเกมเฮียนี้ให้มันดูดีว่า <laughs> จัดแกติกโฟนมาให้ดู
เอ้า เนี่ยโคตรตั้งใจวาดอะ
แก้ไขกัน
ใกล้หมดเวลานะ
พอมันไม่มีธีมแล้วคือมันจะเป็นอะไรก็ได้เลยไอ้รูป
หมดแล้ว แล้ว
<laughs> ก็ไม่รู้เป็นอะไรวะ
คือมันมันต้องมีแบบมีเป็นธีมเว้ย
<laughs>
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยว
อยากได้ตีมเหรอเราเอาไว้รอบหน้ากันอะ
เฮ้ยความฮาคือมัน
แบบตัวละครอาวีอะไรเงี้ยไม่เป็น
ไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า
ไม่ความ
แบบเปียววีเดาได้
เออกำลังจะพูดกำลังจะพูดเลยเนี่ยว่าตีตัวละครอาวีรอบหน้า
ความฮาของมันคือ ความหลุดโลกของมันได้แหละ
เฮ้ยธีมตัวละครอะคือมึงเอาเป็นว่าแบบพิมพ์ชื่อตัวละครนะเว้ยแล้วก็ให้วาดรูปอะวาดรูปเป็นคำคำไป
<laughs>
ก็
อย่างนาตาย่าเงี้ยก็วาดนาวาดตาแล้วก็วาดย่าอะไรเงี้ย
มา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 เรามา จบแล้วจบแล้วเรามาดูกันดีกว่าเว้ย
ไอหมีไอหมี
หล่อเท่ที่ใครวะไอหมีวะเนี่ยหล่อเท่เนี่ย เริ่มนะเริ่มนะมาดูดิใคร
เจนวิทยูนิคอร์นกูยูนิคอร์นร้องไห้ไอ้เหี้ย
ของกูมันเป็นหัวข้อที่เราคิดไว้อะ
เฮ้ยอันนี้ของกูไอ้
สกปรกเหรอวะ
อันแรกมาก็นอกกรอบแล้วว่ะ
เนี่ยใครใครพิมพ์ใครพิมพ์ยูนิ
อยู่นี่ร้องไห้คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครคือยูนิ
มันกด กูนี่แหละไอ้เหี้ย
ยูนิคือใคร ยูนิคือใคร
คนร้องไห้ ยูนิคอร์นร้องไห้กูไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ
พิมพ์ยูพิมพ์ยูนิ
มันมี
เพี้ยนเลย
มา
แค่เนี้ย มีอะไรเลย
เพี้ยนเลยว่ะไอ้เหี้ย
ของกูไม่อยู่นี่
โอ้ยของเจนวิทซับโนหนึ่ง
ขอไอ้อาร์มไปแล้ววะ นั่นไงกูว่าแล้
ใครได้ของกูตั้งใจวาดมาก
ว
แล้ว
อยู่ด้วย
แล้วจวโนหนึ่ง
จวอนหนึ่งเยส
กูก็เลยวาดจวโนหนึ่ง
เย
เฮ้ย
ส
ไอ้เหี้ยว่าก็
ไอ้เหี้ย
เนี่ยก็กูได้รูปเนี่ยกูก็เลยรู้เลยว่าอะไรเว้ย
สวยไอ้สัส เจนวิส
กูก็เลยรู้ว่าใคร
ไอ้เหี้ยเจนิสซับโนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ตั้งใจวาดมาก
เฮ้ยอันนี้ใกล้เคียงนะเนี่ย
ตำแหน่งซับโน
เออใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ไอ้เหี้ยทำไมคนแรกกับคนสุดท้ายเกือบเหมือนตรงกลางไม่เหมือนกันวะ โอ้ยขำ
อ้าว
หิวหิวข้าว what the fuck
เล่นไรกันวะชีวิตแชร์หน้าจอให้ดูหน่อย
วาดรูป เอ้ยทำไมกูไม่ได้วาดหิวข้าววะ
กระติกโฟน
เอ้ยกู
หรือกู
เออ
ไม่คุ้นกูไม่คุ้นรูปนี้เลย
วาดอย่างอื่น
เฮ้ย
อ๋อกูรู้
เด็กล็อกกุญแจเ
กุญแจ
กูขอโทษกู
ฮ้ย อะไรเนี่ย
เพี้ยตั้งแต่อันนี้เลย
อย่าบอกนะ พระสงฆ์ กูวาดพระสงฆ์ต่อมันนี่หว่า
พอต่อมาต่อ
เป็นกระแสตอนนี้
เป็นกระแสตอนนี้
ตอนนี้
โอ้
What the fuck
ปวดหัวเอ้ยอันนี้กูวาดกูวาดอันนี้กูวาด
บัวขาวเตะต้นกล้วย
เฮ้ยอันนี้ต้องอันนี้ผมแบบพิมพ์ไม่ทันแน่เลยวะ
อันนี้กูเขียนไว้บัวขาวเตะต้นกล้วย บัวขาวเตะกันกล้วย
การกล้วยอะเตะการกล้วย
อันนี้ก่อนแล้วกูไม่รู้จะสื่อยังไงดี
เฮ้ยมึงรู้จักช้างกันกล้วยเหรอวะ
ตอนแรกกูก็ดูว่าว่ามัน้มี
เตะต้นโอ
เตะต้นไม้
เตะต้นมันมีมันมีต้นไม้แล้วมันก็มีบานก็คิดว่าเป็น assassin ป่าเว้ยแต่ว่าแบบก็เลยคิดว่าไม่ได้ใช่ก็เลยแบบไม่ได้เลย
อะไรเนี่ย
คนไปไหนวะอันนี้คนไปไหน
กูพิมพ์อะไรวะมดแบกแตงโม
โอ้ มัดแบกแตงโม
กู โคตรแบบแตงโม
มดหรือแมลงสาบวะนะเหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
มันมันก็ไม่มีอะไรเลยว่ารูปเนี้ย
นี่มึงดูมดแบกแตงโมกูมดแบกแตงโมกู
โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
มดแบกแตงโม
เฮ้ยทำไมรู้หมดเลยวะ
มัดแบกแตงโม
ง่ายง่าย
ไม่มีความผิดเพี้ยน
เฮ้ยอย่างนี้กูได้แต้มปะเนี่ยอย่างนี้กูได้แต้มปะเนี่ย
เฮ้ย แบะสมใจอยากมดแบกแตงโมไม่รู้จะเขียนยังไงเลยไอ้เฮีย
ไหน
อันสุดท้ายไหนดูหน่อยสิ
หลวงพี่นั่งขี้อยู่หน้าวัด
หลวงพี่น่าขี้
โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ยกูปวดกรามแล้วเนี่ย
ฟ้าเดินเข้าวัด
เดินเข้าวัด
เอาพระเดิน
ฟ้า
แล้ว
เข้าวัด
เดินเข้าวันนี้อะไรวะเนี่ย
แล้วแล้วกูเนี่ยอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่มึงดู มึงดู มึงดูมึงดูอันนี้มึงดูอันต่อไป
เจมิดมึงเล่นสีไหนก็ได้
นี่ มึงดูอันนี้คือ
กูจะเขียนพระบิณฑบาตมันเขียนไม่จบ
พระบิน
ฟ้าบิน
อันนี้คืออะไรฟ้าบินกูเลยจัดนี่
เดี๋ยวมันไม่ได้บินอย่างนั้นเปล่าวะ
กูจะเขียนบิณฑบาต
What the fuck
ครับ